ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน พระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐี บุญบารมีไพศาล
สวัสดีครับป๊อบโชตนพรหรืออาจารย์ป๊อบพระสีวลีครับ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีสุภโชคศักดิ์ไกรวัน
วันนี้เป็นวันดีครับที่มีการเปิดศูนย์ใหม่นะครับ ศูนย์ไกล่เกลี่ยแขวงคลองถนนเขตสายไหมครับ
ก็วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ก็เรียนท่านประธานศูนย์ท่าน
การไกล่เกลี่ยนะครับ
ครับผมครับ
รองประธาน
ที่กรมคุ้มครองสิทธิ์
เข้าร่วมการ
ครับ
ได้
ฟัง
เผยแพร่
ครับผมครับ
การบรรยายวันนี้นะครับ
ให้พี่น้องประชาชนทุกชุมชน
ครับผม
ผมกฤษวัฒนะประธานชุมชนชุมชนพัฒนา
ได้มีโอกาสเรียนรู้ทราบถึงสิทธิและผลประโยชน์ของ
อืม
สามและประธานเครือข่ายชุมชนและ
พลเมือง
ครับ
นะครับแล้วท่านประธานศูนย์และก็คณะทำงาน
นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดีสำหรับเกี่ยวกับ
ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับกองทุนยุติธรรมประกันตัว
ครับ
สิทธิมนุษย
ชั่วคราว
ครับผมครับ
ชน
อะไรประมาณนี้นะครับเรื่องจ้าง
การรังแกกันใน
อ่า
ทนายความอะไรพวกนี้ครับ
ช่วงล่าง
ให้ชุมชนได้ทราบว่าเขา
นะครับของที่เรื่อง
ครับผม
มีสิทธิ์
ไปถึง
ไปร้องขอ
ครับผม
โรงพักหรือถึงศาล
ได้ที่กระทรวงยุติธรรม
ครับ
ฝ่ายกองทุนยุติธรรม
อันนี้เป็นศูนย์ไกล่เกลี่ย
ครับผมครับ
นะครับ
ที่สามารถ
ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมบรรยากาศด้วยกันนะครับผม
ว่าที่ร้อยตรีสุภโชคศักดิ์ไกรวันอาชีพทนายความนะครับได้เข้าไปสู่วงการไกล่เกลี่ยรู้สึกมีประโยชน์รับทั้งเป็นทนายของฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยแล้วฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยเนี่ยจะต้องเสียตังค์ให้ทนายไปทำคดีให้ในศาลทีนี้การเรียนรู้เรื่องการไกล่เกลี่ยเนี่ย ถ้าเรามีประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยเราก็เอาเรื่องร้องเรียนที่จะไปขึ้นศาลเนี่ย มาปรึกษาท่านประธานคณะทำงาน เรามีเรื่องกันอย่างนี้อย่างนี้ นะครับก็ไม่ต้องเสียค่าทนาย นะครับผมเองเนี่ย เรารู้สึกว่าเรา ไปได้ค่าจ้าง เราเหมือนคนทะเลาะกันนะฮะเราไปได้ค่าจ้างเขาเราเรามากินมาใช้เรารู้สึก ไม่ค่อยมีความสุข นะครับแต่ถ้าเราช่วยเขาไม่ต้องเสียเงินเนี่ย มาคุยเขาว่าปองดองกันนะ ญาติพี่น้องก็ไม่ต้องทะเลาะกันตอนนี้ทำแทนคุณแผ่นดิน แทนคุณเข้าสู่พระ
อะไรที่มากกว่าหนึ่งย่อมประสบความสำเร็จได้เสมอ สวัสดีครับ ก็ช่วงเช้านะครับ ก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมป๊อบโชตนพรหรือว่าอาจารย์ป๊อบพระสีวลี เพราะว่าเป็นประธานมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญนะครับ ไปจัดสร้างมาทั่วประเทศกว่า ห้าร้อย วัดแล้ว แล้วก็สูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตรนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ก็ในส่วนของพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับ มีประโยชน์กับประชาชนอย่างมาก เพราะผมเนี่ยก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ตามราชกิจจานุเบกษา หมายความว่าได้คลอดมาเป็นกฎหมาย ให้ผู้นำชุมชนนะครับ ได้มีส่วนร่วมนะครับ ในการพัฒนาและในการเยียวยารักษา ในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกองทุนยุติธรรมนะครับสุดยอดเลยครับผมครับที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือแบ่งปันให้กับภาคประชาชนได้เข้าถึงและเข้าใจในส่วนของการเยียวยารักษาด้านต่างๆครับก็ขอขอบพระคุณนะครับกองทุนยุติธรรมกองทุนกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพขอเสียงปรบมือหน่อยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือว่าพวกเราคือเป็นส่วนหนึ่งของสังคมพวกเราคือส่วนหนึ่งของประเทศที่จะนำพาพัฒนาประเทศชาตินะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ผู้นำนะครับชุมชนหมู่บ้านแล้วก็ท่านประธานนะครับวันนี้แสดงความยินดีด้วยครับ ปรบมือไว้เยอะนะครับร่างกายจะได้กระชุ่มกระชวยยามเช้านะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พวกเรานะครับจะได้สิทธิประโยชน์ไปถึงทุกๆครัวเรือนเลยคือว่าต่อไปนี้อะไรที่ท่านเดือดร้อนอะไรที่ท่านมีปัญหาในชุมชนท่านมาปรึกษาที่ท่านประธานแขวงเขตนี้ได้เลยครับผม ดีไหมครับ ท่านเกิดประสบอุบัติเหตุนะครับครอบครัวของท่านอาจจะเสียชีวิตไม่มีคู่กรณีทางกรมกองทุนยุติธรรมมอบเงินสนับสนุนให้ท่านดีไหมครับ ปรบมือดิครับปรบมือบ่อยๆเลยนะครับเลือดลมจะได้สูบฉีดนะครับมีพลังงานพลังใจนะครับต่อไปนี้ครับความยากจนก็จะหมดไปเพราะว่าพวกเรานะครับทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็ป๊อกไก่เกลี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงในส่วนของแขวงเขตยานนาวาและก็ให้กับทั่วประเทศนะครับถ้าหากว่าผมมีประโยชน์กับทุกท่านก็ยินดีรับใช้ทั่วประเทศนะครับผมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับคณะญาติธรรมครับแล้วก็คณะชุมชนนะครับของกองสนามบินนะครับวันนี้เราก็อยู่กับท่านประธานนะคุณแม่สรัญญาแล้วก็ท่านพี่นะครับจักรวาลนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ผมครับแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับคณะผู้นำศูนย์นะครับชุมชนแห่งนี้นะครับอยากทราบว่าวันนี้เรามีงานกิจกรรมเกี่ยวกับการเปิดศูนย์นะครับแล้วก็กิจกรรมในเรื่องของการอบรมข้อกฎหมายให้ประชาชนรับทราบนะครับ
ครับ ครับผม
คุณแม่รู้สึกยังไงครับที่ได้กระทำหน้าที่นี้เพื่อชุมชนครับผม
ค่ะ ก็มีความภาคภูมิใจนะคะว่า
ครับผมครับอืม
เราสามารถที่จะ
อืม
นำสิ่งที่ดีๆมามาสู่
ครับผม ครับผม
สถานที่ที่เราอยู่ปัจจุบันนะคะ
ครับผมครับ
ทำให้ประชาชนไม่ต้องไปสถานีตำรวจไม่ต้องไปที่ศาลนะคะ
ครับผม ครับผมครับ
เราทำนองเหมือนอย่างว่ายกศาลมาไว้ที่บ้านอะนะคะ
โอ้ดีมาก
ให้มีการพบปะพูดคุยกัน
ครับ
แล้วก็ตกลงข้อพิพาท ด้วยความพอใจทั้งสองฝ่ายยุติกันที่บ้านเราเลยค่ะ
ครับผม โอ้โห ดีมากเลยแม่ครับขออนุญาตฝากเบอร์หน่อยครับเบอร์โทรแม่ครับเบอร์อะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์แปดเก้านะคะ หกหกหกแปดห้าหกสองค่ะ
ครับผมอ่าท่านต่อไปครับท่านจักรวาลครับผม
ครับผม ครับการเกิดกรณีมีปัญหากันข้างบ้านนะครับนะฮะ ก็สามารถที่จะมาที่ศูนย์ได้ครับศูนย์ไกล่เกลี่ยนี้ฮะ
ครับผม ครับผม
ไม่ต้องไปโรงพัก ไม่ต้องขึ้นศาล จบที่ตรงนี้นะครับผม
เสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
คือ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยเลยครับ
อ้าวโอ้โหไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
ครับผมครับผมฮะ
โอ้ครับดีครับ
แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อ บางท่าน
สถานนั้นของ
ติดคุกนะครับติดคุกนะฮะ
กระทรวงการพัฒนาสังคม
หรือว่า
มีประกันตัวให้อีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัด อ่ะ
นี่ครับศูนย์ไกล่เกลี่ยดำเนินการแต่ว่าผู้นำชุมชนต้องเป็น
ของทนาย
อ่า คนที่เป็นคนค้ำประกันครับ
อ๋อครับ
ครับผมฮะครับเบอร์ศูนย์หกห้า
อืม
สามห้าหนึ่งหกห้าเก้าสามครับรับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพื่อประชาชนครับผม
สุดยอดเลยครับผมปรบมือเลยครับอ่าต่อไปครับพี่ช้างลองดูนะครับอ่าพี่ชนครับพี่ชน
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
อ่า
ก็ผมได้ก็คือเป็นผู้ไกล่เกลี่ยว่าได้รับการอบรมจากกระทรวงมา แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนด้วยความยุติธรรม
ครับ
นะครับ ในรวมๆแล้วพวกท่านๆก็พูดกันเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
<laughs>
<laughs> แต่ผมจะยินดีที่ให้ให้ความยุติธรรมกับทุกคน
อยากให้ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับผมครับ
อ๋อครับผมศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเก้าเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดครับผม
ครับผม ครับผมครับ
อย่าลืมนะครับฝากศูนย์ไกล่เกลี่ยพิพาทนะครับ ไว้กับ ทุกท่านด้วยนะครับผมฮะขอบคุณครับ
ครับผมครับ แล้วก็ยังไงนะครับก็ติดตามนะครับแล้วก็เผยแพร่กันก็คือได้บุญเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับผมครับครับ
สิ่งที่บอกไปเนี่ยเป็นชุมชนที่จะได้รับนะครับข้อมูลข่าวสารต่างๆเพื่อประโยชน์เราจะไปรับชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยวท่านดรโฆสิตสุวินิจจิตนะครับประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ครับ ครับ ครับผม โอ้โห ครับ ครับ
กระทรวงยุติธรรมจะมาเปิดงานให้ด้วยนะครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับผมฮะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณท่านโฆสิตด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับประธานชุมชนหมู่บ้านนะครับผมผมอยู่กับพี่ต้อมนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษสุวัฒนะ เป็นประธานชุมชนเทียนสวนพัฒนา สามสิบสาม และประธานเครือข่ายชุมชนระดับเขต
แล้ววันนี้ในฐานะที่มีการเปิดศูนย์ให้ความรู้กฎหมายภาคประชาชนโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของการเปิดศูนย์ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนวันนี้รู้สึกเป็นยังไงครับที่ได้มีการเปิดอบรมหรือว่ามีการสัมมนาแล้วก็บอกให้ประชาชนในชุมชนบ้านเราเนี่ยได้ความรู้แล้วก็ได้สิทธิต่างๆมากมายเลยที่เรายังไม่เคยทราบมาก่อนครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณกระทรวงยุติธรรมนะครับ จะมาร่วมการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแขวงคลองถนนนะครับผมเป็นที่ปรึกษาของศูนย์ไกล่เกลี่ยนี้อยู่
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือเป็นโอกาสอันดี สุดๆมากๆนะครับ
อืม
ของประชาชนที่ได้มารับฟังข่าวสารวันนี้
อืม ครับผม
แล้วข้อพิพาทต่างๆที่เอ่อ เริ่มต้นก็จะจบโดยเร็ว โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลา และก็ ไม่เสียเงินทองที่เราทุกวันนี้เราก็แยกกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ผมผมยินดีมากนะครับวันนี้ที่มีโอกาสได้เปิดศูนย์
ครับ
แล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกท่าน มาให้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับ พรบกฎหมายต่างๆของการคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชน
ครับ
เป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
ในย่านนี้ที่มีโอกาสแบบนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณท่านสรัญญาประธานศูนย์ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ อืมแล้วก็ขออนุญาตคุณพ่อนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยเพื่อชุมชนในหมู่บ้านเราจะได้รับสิทธิประโยชน์เวลามีเรื่องเดือดร้อนอะไรต่างๆนะครับครับผมครับ
แล้วโทรติดต่อได้ยังไงครับ
ครับสำหรับเบอร์ติดต่อผมก็ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สาม หนึ่ง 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 ครับ
ครับผมครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อมากนะครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ